สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะมาวิ่งแข่งกันแต่ว่าวิ่งแข่งบนพื้นดินเนี่ยมันจะธรรมดาเกินไปเราจะมาวิ่งแข่งกันบนน้ำโดยรีดเลนจักระไว้บนฝ่าเท้าใครจะเป็นเทพแห่งการวิ่งบนน้ำไปดูกันเลย และนี่คือรองเท้านินจาที่เราใช้ฝึกวิทยายุทธกันวันนี้ เย้ เปิดออกมา นี่
โอ้มีเครื่องมือไปเลย
3
2
1เย้ เฮ้ยรองเท้ามันใหญ่มากเลยว่ะอันนี้มันคือรองเท้าข้างหนึ่งที่เดินบนน้ำ
แต่ว่าเขาลองแล้วพอดีเลยนะ
ได้มาเชิญเมียวตอนทันเนี่ยมา
ต้องกุ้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 งเก่งอย่างนี้เลย
มันกีกางงอัดไปอะไร เขาลองมาแล้วมันพอดีใช่ไหมโอเคครับผมเดี๋ยวเราลองมาเป่าลมเข้าไปกันดูนะครับทุกคนนะพี่แม่มา
ใช่ ไม่ใช่เขามีเครื่องเป่าลมมาให้นี่
โอ้ยจริงจริง
อุ้ยน้ำลาย
จริงเหรอมันเหมือนปลาเขียบระเบิดเลยว่ะเหมือนในเกมเลยว่ะคว้างระเบิดไปแล้ว
ระเบิดไหมน่ะ
เดี๋ยวเราลองกันดู โอ้โห เฮ้ย ท่านเลยเฮ้ย
จะไปไหนกันวันนี้
โอ้ท่านจอมยุทธวันนี้เราจะไปฝึกวิชาเดินบนน้ำกัน
เฮ้ย
เลื่อมใส
หูจ่อยเจี้ยว
เจี้ยใจเจี้ยเอาเลย เฮ้ยโคตรฉลาด ปิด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 มันจะแตกแล้ว
โอ้
เรียบร้อย
เย้
ไหนอูซองใส่ดิ
โอ้โห
รองเท้า นี่เราก็จะอยู่บนน้ำกันอย่างนี้แหละตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราเป่ากันเลยครับทุกคนไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะทำการฝึกวิชาเดินนินจาแบบ beginner กันก่อนนะครับ ฮ่าโหลสิงหลีซันตงสิงหลีโซลีกง
ว่าไปอย่างนี้แหละไม่ต้องเดินละ
เฮ้ยไม่ได้ ลองยืนบนน้ำตรงนี้ให้ไม่ล้มให้ได้ก่อน
โอ้โห
อ้าวสู้ๆ มา
เดินยังไงเนาะ
ไป คิดว่าโอเคไหม ตอนนี้ขาพี่เมย์เนี่ยอาจจะเล็กไปกว่าฝ่าเท้านะครับเนี่ยตรงเนี้ยฝ่าเท้ามันใหญ่มากนะ
อ๋อเออ
แล้วทำพี่เมย์เล็กก็เลยยากเนาะลองอันเดียวสิ
ใช่
อันเดียว เดี๋ยวเราให้บอสนะโอ้บอสฝึกวิชาอยู่อ่ะพี่ครับ
ฝึกวิชาอยู่
บอสจะมีขึ้นได้ไหมอ่ะถ้าเกิดบอสไม่ได้อูก็ไม่ได้นะ
เออ
ลองนี้ลองนี้ลองนี้
จิตมันคงสงบนิ่ง
ไป ไปเมื่อ ไปจากเก่า ไปที่เท้า
ไม่ได้
เฮ้ยถ้าเกิด beginner เราไม่ได้เราไปสายใหญ่ไม่ได้นะพูดจริง
วันนี้แข่งยืนตัว วันนี้แข่งทรงตัว แล้วลงไปสิ จิตมั่นคง
จิตมั่นคง
นิ่งสงบ เฮ้ย เฮ้ย
จิตมั่นคง นี่เราเดินอย่างนี้ก็ได้
เฮ้ยได้
มันไม่ได้อะ
ยากมาก
นี่แหละมันถึงเป็นวิชานินจาไงเดี๋ยวเราจะให้เวลานินจานะครับผมฝึกซ้อมกันสักครู่หนึ่งพอเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเราจะไปลงสระลึก6 เมตรกันทุกคนพร้อมไหมทุกคนขยัน
พร้อม
ตั้งใจซ้อมอยู่
พร้อมพร้อม
เอาล่ะทุกคนนินจาเก่งนินเจ้าพร้อมหรือยังที่จะไปสนามจริง
พร้อมแล้วเก่งมาก
พร้อมแล้ว
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปที่สระลึกลับที่มีความลึก 6 เมตรกันเลยครับผมลุยที่นี่คือสถานที่ที่เราจะมาสอบจูนินกันวันนี้ที่นี่อันตรายมากเราอาจจะเสียชีวิตได้มีจระเข้ ที่อาจจะหลุดมาตอนน้ำท่วมงูหลามยักษ์ที่มาหาปลากิน
เปิดรถหน่อยผมนั่งรอในรถนี่แหละ
ไม่เอาละเราเป็นนินจาอย่าไปกลัวอะไรมากเอาใส่เสื้ออุปกรณ์นินจาก่อน
ไม่ทดสอบเลยใช่ไหม ได้
นี่คือ
เสื้อชูชีพ ช่วยชีวิตฉันไว้
ไม่ใส่น่าจะไม่รอด
และนี่คืออุปกรณ์สอบจูนินของเรานี่มาเราขนมาแล้วนะครับผม
โอ้
และทุกคนยังจำเกาะสวรรค์ของเราได้ไหมครับ
ไกลชิบหาย
ดินแดนเกาะสวรรค์ของเราอยู่ตรงนั้นนะครับงั้นเดี๋ยวไปเอาเกาะสวรรค์มาให้แป๊บนึงรอกันตรงนี้ก่อน
ผมจะไปช่วยเอง
เฮ้ยเหนื่อยเอาจริงๆนะกูสอบเป็นโจนินได้เลยตอนนี้
<laughs>
ว่ายไปว่ายกลับโคตรเหนื่อย โอ้มาดูเกาะสวรรค์ของเราสิครับตอนนี้สภาพเกาะสวรรค์ของเราแบบทุเรศ
เป็นเกาะหอยสัง
หอยขึ้นมาแบบพักแรมแต่ว่าหอยส่วนใหญ่แห้งแล้วก็เสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับ เหมือนแบบขึ้นมาแบบพักน้ำแล้วก็แบบลงไปไม่เป็นเดี๋ยวเราจะให้พี่ก๊อตนะครับผมขึ้นไปอยู่บนนี้นะครับถ่ายเรากลางน้ำดีกว่าลุยบททดสอบแรกของเรานะครับจะต้องยืนอยู่บนน้ำให้ได้10
มันกิน
วินาที10 วินาทีเท่านั้นนะครับทุกคนนะและจะผ่านไปบททดสอบที่2มา
เฮ้ย
เอานะ
เฮ้ย
เอายัง
เอาเลย
พร้อม
3 2 1นับ
2 1 2 3
เฮ้ย
4
เช็ด
5 6
เฮ้ย
7
เฮ้ย
8 9 10
เป็นยังไงบททดสอบที่2เราจะต้องเดินบนน้ำให้ได้อย่างน้อย5 ก้าว
โอ้โห5 9
1 2 3 1
เฮ้ย
2 3 4 5
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้ต่อ
แถมไหมแถมไหม
ได้อีกว่า ไม่มีแถม
ต่อไปเดินทางให้ได้ความไกล5 เมตร
โอ้โห
5 เมตรก็คือเดินจากแพเนี้ย
สองอันครึ่ง
ประมาณแพ2 อันคืออันนี้มันเป็นประมาณ2
ใช่
เมตรเอาล่ะ3 2 1 1
ไปแล้วคนแรก
โอ้ไปแล้ว
ว้า
โอ้ย
ไม่มี
เรือแตก
เหลือแตกแล้ว
รีบพาพี่ก๊อตที่ถือกล้องกลับไปก่อนพี่เมย์ลงมา ลงมา
ชิบหายเรือแตก
พี่สายเรือแตกอุ้ยจม
เออ
การสอบจูนินถูกยกเลิกหมู่บ้านอื่นโจมตี มาเดี๋ยวเราจะทำการวิ่งบนน้ำกันตอนนี้เราเอาโดรนขึ้นไปบินจับภาพแล้วนะครับทุกคนนะถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศเลยบททดสอบนี้พี่เมย์จะต้องยืนบนน้ำให้ได้10 วินาทีนะครับผมกับบอสใครจะลงก่อนบอสมั่นใจเปล่าบอสหันมาหน่อย
ได้
ผมบอกเลยผมจะไปโฮครั้งนี้
<laughs> ไป บอสค่อยๆบอส ยังไม่ทันออกตัวเลย
บอมไม่ได้เรื่องเลยโอ้
พี่เมย์พร้อมหรือยัง
พร้อม
ค่อยๆลอง ปล่อยบอสค่อยๆตั้งสมาธินับ1
เฮ้ย
2 3 4 5 6 7
เฮ้ย
8 9 10พี่เมย์ลองเดิน5 9 1 2 3
เฮ้ย เฮ้ย หงายหลัง
ได้3 ก้าวเองนะ
เอ้า โอ้โหอันนั้นเป็นนู่นแล้วอ่ะ
โอ้โคตรไกลเลยอ่ะบอสเมื่อกี้พี่เมย์ที่เล่นจักระไว้ที่เท้าได้3 ก้าวถือว่าดีมากเลยนะ
โอ้ย นึกว่าจะได้แค่1 ก้าว
ใช่มาบอสมา3 2 1
ไป
เอาจักระไว้ที่ก้ามตูด
งามดักงามดักเท่านั้น
โอเค3 2 1เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8ยุ้ยคนเก่งเก้า สุดยอดเดิน5 ก้าวบอส
5 9
3 2 1ไป
1
2 3
สภาพแบบโอ้
มันยากมากนะครับผมที่เราจะสามารถจัดการ balance บนไอ้รองเท้ายางนี้ได้นะครับรองเท้ามันใหญ่เหมือนมันออกแบบมาให้ฝรั่งครับไม่ใช่คนแคระแบบพวกเรา3
ใช่
2 1คณิจาคุโนะฮะ เย้
เอ้ยพี่เมย์
เฮ้ยพวกคนครับพวกเราเริ่ม expert แล้วนะเว้ย
ใช่
ตอนนี้เราฝึกฝนวิชาแบบว่าทรงตัวกันเก่งมากแล้วดูดิ
บอสบอกเลย
เจ็ด
ตอนอยู่ในท้องอ่ะบอสว่ายน้ำค่ำว่ายน้ำค่ำแม่เล่น
เฮ้ย
พี่เมย์ จะไปหาพี่เมย์เดี๋ยวนี้แหละ
ว้า เฮ้ย
ไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้ว ชิวๆเดี๋ยวผมเดินเข้าฝั่งให้ดู
นี่
สุดยอดบอกเลย เป็นไง เฮ้
<laughs>
ยดิบดู
นี่
ดูเขาตั้งใจฝึกวิชาขนาดนี้ครับทุกคนดูกลับมาไหม มาช่วย
อ๋อ
อ๋อลงไม่ได้
แล้วไม่บอกแต่แรกเรา นี่
เอาล่ะครับพี่ก็อยากลองของครับทุกคน
ขาแรกมาแล้วนะ
ลงไปอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยว
พยายามผูกขาเข้าหากัน
ขามัน ไม่ได้รอด
พี่เมย์เซียนแล้วดูพี่เมย์จะโชว์ ดูพี่เมย์โคตรเก่งอ่ะทรงตัวโคตรดีดูโอ้ดูตูดพี่เมย์ดิ
ไปดูตูดทำไม
ภาพตัดมาที่เจล
อยู่มันไม่ตรงอ่ะ
มัน
หน้าแบบโคตรกังวลอ่ะ
พี่เมย์โอเคไหมอ๋อมาเล่นอย่างนี้เหรอ
เราเล่นผิดวิธีไงเจอขมิบดาก
เจลยืนได้ไหมเจลลองยืนดูพอช่วยหนีบให้อยู่ยืนได้เลยยืนได้เลย
มาช่วยบอกว่ากูมาดูตูดอะไรวะเนี่ย
ครูจิน
แต่
เลยนะ
ไอ้เหี้ย
แต่
เดี๋ยวไปดูตูดแป๊บนึง เอาด่ากูด้วย
อุ้ยโมเมนต์น่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
ไอ้เจบอสว่าบทพิสูจน์รักแท้ว่ะทุกคน เอาล่ะ คราวนี้เราจะแข่งกันเดินไกลนะครับทุกคนนะ ค่อยๆนะบอสช้าๆช้าๆเดี๋ยวมันคว่ำเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นบอสท่องไว้เราไม่ได้เก่งขนาดนั้น
ไม่มันจะกลับไปที่ดัก
บอสเก่งไว้บอสเกาะไว้เกาะไว้
เฮ้ย
เฮ้ยได้
เทพ
เอาเลย พี่เมย์ช้าๆนะพี่เมย์ช้าๆเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่เมย์ต้องทำได้ดิ
นิดเดียวพี่เมย์นิดเดียว
เฮ้ย เฮ้ย
ใครเดินถึงฝั่งก่อนชนะพี่ต่อให้
โอ้โห
ยืนเลยไหม
ยืนเลยเหรอ โอ้แล้วบอลอยู่ตรงนี้ยังไงบอลชนะชัวร์
เอานะ เอานะ 3 2 1
มา เมื่อไหร่มันจะถึงวะเนี่ย
บอสแบบย่ำอยู่กับที่อ่ะ
บอสเดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ไปไง ขวา ซ้าย
ขวา
เฮ้ย
เอาท่านเมย์ยังพยายามอีก
ยังมีความพยายามนะ
แต่แล้วทรงตัวไว้ ค่อยๆยืนแล้วจับมือไว้ไหม อันนี้คือวิชาเรือคายัก
ขาจะพีกแล้ว
มันยากมากนะทุกคนใช่ไหม
ใช่
มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่เราจะเดินบนรองเท้าน้ำที่นำเข้าจากต่างประเทศนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่สุดสลายบ๊ายบายจ้า โอ้โหโคตรไกลต้องไปเก็บ
โอ้โห
ฝากกดติดตา และกดกระดิ่งด้วย